สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับโครงการออนไลน์ไทยสำแดงในวันนี้นะครับศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีต สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ได้นำเสนอ นะครับสาระดีๆเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความไม่ว่าจะเป็นตำราทางวิชาการหรือการสัมภาษณ์จากคุณครูผู้มากด้วยประสบการณ์มากด้วยองค์ความรู้ เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านของดนตรีไทยนะครับและในวันนี้ก็เช่นเคยครับศูนย์ฝึกดนตรีก็ได้รับเกียรติจาก อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ทรงอัดทรงภูมิความรู้เฉพาะทางนะครับเกี่ยวกับทางเรื่องปี่ นะครับในวันนี้เนี่ยรับรองว่า ใครที่อยากจะฝึกหัดปี่ขั้นพื้นฐานเนี่ย ต้องฟังเลยนะครับแล้วก็อาจารย์ท่าน เป็นครูที่อธิบายได้ชัดเจนถึงอกถึงใจเชียวละครับก็เรียนเชิญท่านพบกับ วิทยากรของเราในวันนี้สวัสดีท่านอาจารย์พลศักดิ์ ทรัพย์บางยางครับ
สวัสดีครับ
ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับใช่ครับ
กราบขอบพระคุณคุณครูนะครับขอบพระคุณคุณครูเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้เห็นปี่เรียงรายเลยนะครับ
ครับยินดีครับ มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเลย
ครับ
นะครับนี่ต้องบอกว่า เป็นเครื่องดนตรีที่มหัศจรรย์
ใช่ครับ
เป็นเครื่องดนตรีที่ อันแค่นี้แต่ว่าสามารถมีเสียงได้หลากหลายมากเลย
ทำเสียงได้ ถ้านับจำนวนเสียงเนี่ยมันก็ต้อง20เสียงขึ้นไป30เสียงขึ้นไปนะครับแต่ว่าจริงๆ
อ่าฮะ อันแค่นี้นะฮะ
ใช่ฮะทั้งหมดของปี่ทีนี้
เอางี้ดีกว่าว่า
มันมีหลายอย่างปี่เนี่ย
ผมอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรบ้าง
ใช่ครับ
ทำไมมีอันเล็กอันโต
นะ
อันเล็กอันใหญ่และอันนี้ทำไมรูปร่างไม่เหมือนเขา
ใช่ครับ
ครับ
เอาตัวแรกดีกว่า
ครับ
เราเรียกว่าปี่มอญ
อ๋อ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ไม่ใช่ปี่ไทย
เป็นของต่างชาติ
ใช่ครับถึงจะเป็นต่างชาติแต่ว่าวัฒนธรรมการดำรง สืบเผ่าพันธุ์ของดนตรีเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีหลายหลายหลายยุคหลายสมัยแต่ดนตรีเนี่ยมันเป็นชาติพันธุ์เดียวกัน
ครับ ครับ
รวมกันบ้างผสมกันบ้างเผยแพร่กันบ้างผสมผสานสุดท้าย
จำของคนนั้นดึงของคนนี้
มันก็เป็น ใช่แล้วชาติไทยเนี่ย มีภาวะสงครามมีภาวะการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมการแพร่กระจายหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับ
ดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยมันก็เลยรวม ปี่ทุกอย่างไว้หมดประเทศไทยเราบ้านพี่เมืองน้องใครมาเยี่ยมมาเยือนก็แลกเปลี่ยนทางดนตรี
อืม อ่า
ปัจจุบันนี้ปี่มอญจะเป็นปี่มอญและปี่พม่าปี่ชวาปี่อะไรก็ตามปี่ชวาก็เป็นชื่ออินโดนีเซียปี่ชวา
ชวาก็อยู่อินโดนีเซียปีมอญก็ชาติมอญครับ
ปี่มอญก็เป็นมอญ แต่ปัจจุบันนี้ชาติที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดไม่มีแล้ว มีก็ไม่ได้เป่าเหมือนเราใช่ฮะของไทยเนี่ยมาพัฒนาโดยครูดนตรี
หมดไปแล้ว อ่าครับ ครับ
โดยโบราณอาจารย์บูรพาจารย์ที่คิดโดยสมอง
ครับ
คิดทำขึ้นมาจนกระทั่งเหมือนกับว่าชื่อเพลงต่างๆเนี่ยลาวดวงเดือนพม่าเฮอะไรพวกนี้
อ่า
ชื่อเป็นของชาตินั้นจริงๆแต่ว่าเรายืมสำเนียงเข้ามา
เอาสำเนียงเป็นเพลงไทยสำเนียงพม่าเพลงไทยสำเนียงลาว
ใช่ฮะ ครับ
เพลงไทยสำเนียงเขมร
ปิดไปเลยก็ได้ ครับ ปิดเสียงเลยนะฮะ แล้วก็พอดีว่าพอมาอยู่เมืองไทยก็มาเป็นปี่ไทยโดยปริยาย
เป็นปี่ไทย
นะเป็นปี่ไทยไปแล้ว
แต่เราก็ให้เกียรติชาติพันธุ์เขา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเราก็ให้เกียรติชาติพันธุ์ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องได้มารู้จักกันแน่นอนแต่ละชนิดแต่ละอย่าง
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะ เป็นคนปี่ต้องใช้คำว่าคนปี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นคนปี่ประจำวงปี่พาทย์ ไม้แข็งหรือ ปี่พาทย์มอญอะไรก็แล้วแต่ละ
ครับ
พื้นฐานต้องมี
พื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเรียนมานะ
ครับ
ครูบุญช่วยโสวัฒน์เคยกล่าวไว้ว่า ปี่ในเมืองไทยมีหลายอย่างเช่นปี่มอญปี่ชวาปี่นอกปี่มอญปี่อะไรก็ตาม
ครับ นะฮะ
ก่อนที่จะเรียนปี่ชนิดนั้นๆต้องผ่านปี่ในมาก่อน
ตอนนี้อยากให้คุณครูพูดถึง ครูที่ถ่ายทอดมาด้วยครับจะเหมือนเล่าย้อนยุคนิดนึง
ต้นทางผมเนี่ยก็คือว่าคุณตาผมเนี่ย ครูสำรวยจันอ่อนเป็นตาแท้ๆนะฮะ
ครับ
ได้เป่าปี่มาก่อนเป็นลูกศิษย์ครูเทียบวงไลทอง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ต่อเพลงอะไรมากมายเนื่องจากว่าตาติดภารกิจในการทำมาหากิน
ครับ
ทำพิพาทครูเทียบก็ไม่มีเวลาก็ได้มาแค่พอสมควรแต่ว่าก็มาต่อยอดทีนี้ผมก็เป็นหลาน
ครับ
ไปงานเนี่ยตลอดกระตาเห็นตาเป่าปี่
ครับ
สนามมวย
อ๋อ อ๋อ
เป่าปี่ตามห้องอาหารสุวรรณหงษ์
ครับ
สมัยนั้นก็เรียกบาร์ห้องอาหารกลางคืนเป่าปี่ตามงานวัด
ครับ
เป่าปี่มอญเป่าปี่ชวาเป่าปี่ในก็เลยมีความสนใจแล้วก็ได้มาเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ แล้วก็หัดปี่สืบสายตัดต่อจากคุณตา
ครับ อ๋อครับ
โดยหัดปี่ในก่อน
เห็นภาพที่มีความทรงจำแล้วก็
ใช่ แต่ทีนี้ที่ครูบุญช่วยกล่าวไว้เนี่ย
ฮะ
ครูเนี่ยได้บอกว่าปี่อะไรก็ตามในเมืองไทย คุณจะต้องผ่านปี่ในมาก่อน ถ้าไม่ได้ผ่านปี่ในอยู่มาเป่าปี่ชวากับปี่มอญเลยจะ
อืม
พูดตรงว่าจะมีประสิทธิภาพสู้คนที่เรียนจากปี่ในมาก่อนไม่ได้
ฐานไม่แน่น
เพราะฐานมันมาจากปี่ใน
อ๋อครับ
พอปี่ในเสร็จมันจะไปปี่ชวาปี่มอญและปี่อื่น
อ่า
ฐานคือมาตรงนี้
ครับ
ไปดูได้และจริงๆที่ผมเจอมาพี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์หรือพวกผู้ร่วมงานหลายคน แต่เราไม่ได้ว่าใคร
ครับ
ว่าเรามาตรฐานแค่ไหนแต่ว่าปี่ในเนี่ยมันพิสูจน์ได้
ครับ
มันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
ถ้าไม่ได้ผ่านปี่ในมาก่อนจะเป่าปี่ชนิดอื่นได้ไม่ดีเลย
เหมือนกับเรียนเครื่อง
ใช่
จะตีระนาดจะตีทุ้ม จะตีฆ้องเล็กก็ต้องผ่านฆ้องใหญ่มาก่อน
ของวงใหญ่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบสิกพื้นฐานหลักนะครับแล้วค่อยกระจายเป็นปี่อื่นต่อไป
อ่าครับ
แล้วปี่แต่ละชนิดมันมีตัวตนของเขา
อืม ครับ
คุณจะต้องเรียนตัวตนของให้ถึง ถึงว่าตัวคนนั้นเขามีนิสัยเป็นยังไงเขามีบทบาทเป็นยังไงเขาต้องการจะบอกอะไร
ครับ
ถ้าเรียนถึงผมรับรองว่าเราเข้าถึงปี่หมดทุกชนิดปี่แต่ละอย่างนี้ไม่เหมือนกัน บางคนจะบอกว่าปี่มอญขลุ่ยนิ้วเรียงเป่าง่ายเป่าขลุ่ยได้ก็เป่าปี่มอญได้ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เลยฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่เลย
คือเขาจะมีลักษณะเฉพาะ
ครับ
การใช้นิ้วเฉพาะ
การใช้นิ้วเฉพาะการใช้ลิ้นปี่กลวิธีการใช้ลม
กลวิธีอ๋อ
การใช้ วิธีการเทคนิคกันและสำคัญที่สุดก็คือการใช้จินตนาการ ในการเป่าปี่เรียกก็เรียกว่าฝีมือนี่แหละ
ออก ครับ
บวกประสบการณ์ที่เป่า นะครับ
อืมครับ
มันไม่ใช่ของง่าย
มันไม่ใช่ของง่ายเนาะ
กว่าจะเป็นมาได้
ครับตอนนี้ในสัดส่วนของปี่เนี่ยครับ
ครับ
เขามีอะไรบ้าง ในปี่หนึ่งเราเนี่ย
คือตัวปี่ต้องมีแต่ที่ปี่ทุกชนิดในเมืองไทย
อ่า ต้องเดี๋ยวต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
ครับ
เราต้องทำความรู้จักพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป
ครับ
รู้จักเขามากขึ้น
ใช่
พื้นฐานเราต้องรู้จักก่อนบางท่านบอกว่าแหมเมื่อไหร่จะได้เป่าสักทีเมื่อไหร่จะได้นั่นนี่เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
อุปกรณ์มันก็คือมีลิ้นปี่ ปี่อยู่ๆจะเป่าเลย ยังไงก็ไม่มีเสียง อะไรเงี้ยมันเป็นเสียงเป่าออกมาแต่ไม่มีเสียงที่เป็นปี่
อันนี้ก็จะมีที่เสียบใช่ไหมครับ
มันจะมีที่เสียบที่เป่าเขาเรียกลิ้นปี่
อ่า ครับ
ลิ้นปี่มันจะมีองค์ประกอบอีกอย่างนึงก็คือเขาเรียกกำพวดดึงมาได้
ครับ นี่
กำพวดมันเป็นหลอดเล็กๆทำจากทองเหลือง
อันนี้ทำจาก แผ่นทองเหลือง
หรือวัสดุสมัยใหม่ก็คือทองขาว
อ๋อครับ
ทองแดงอันนี้แพง
เริ่ม
และมีทองคำด้วย
โอ้
ถ้าทองคำถ้าทำได้คือคุณต้องมีเงิน เต็มที่50 สตางค์เท่าไหร่อะทองคำบาทละ 30,000 50 ตังค์ก็ตีไปซะ
ครับ ถ้าคำพูดหายก็น้ำตาร่วงนะครับครับ
ก็เรียบร้อยฮะโอดแล้วก็ <laughs> ยาวนะครับแล้วคุณก็เอาใบตาลมาตัดเดี๋ยวกรรมวิธีมันเยอะสุดท้ายได้เป็นลิ้นปี่อย่างนี้
กลับบ้าน ตอนนี้
ผูกเชือก
ไอ้
ลิ้นปี่
ลิ้นปี่
ครับ
ของปี่แต่ละชนิดเนี่ยครับ
ไม่เหมือนกัน
เอาเข้าอีกแล้ว
งามเลยถ้าปี่ชวาเสียงเล็กแหลมปี่ลิ้นปี่ชวาก็ออกมาเล็กแหลม
อันเนี้ยผมจะให้เก็บทริคตรงนี้ไว้ก่อน
ได้
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำความรู้จักท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ว่าการตัดลิ้นปี่ของแต่ละอย่างเป็นแบบไหนนะครับเขาใช้เลือกใบตาลอย่างไรกำพวดของปี่มอญของปี่ในของปี่ชวาเขาดูกันยังไงเดี๋ยวนะครับ เราได้เรียนรู้แน่นอนเราได้ชมกันแน่นอนแต่ก็ต้องติดตามนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานก่อน
ครับ เอาปีอะไรก่อน
เรารู้แล้วว่าเรามีกำพวดมีใบตาล
ใบตาลมีเชือกผูก
มีเชือกผูก
สุดท้ายรวมแล้วเรียกลิ้นปี่
นะครับ อันนี้คือ
ลิ้นปี่ มอญ ปี่มอญทรงเขาจะยาว ปี่มอญถ้าปี่ต่างประเทศนะ
ครับ
จะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่เป็นลำโพงให้เกิดความเสียงดัง
อันนี้เขาเรียกลำโพงเหรอฮะ
ลำโพงปี่มอญทำจากทองเหลืองวัสดุ
อ๋อ
แล้วก็ ตัวปี่โบราณจริงๆเนี่ยเขาใช้เชือกผูกเขาเรียกเงินสันปลาช่อนผูกยาว
เงื่อนอะไรนะฮะ
สันปลาช่อน
สันปลาช่อน
คนปี่ยุคใหม่นะฮะไม่ค่อยรู้แล้วฮะ
ครับ
เขามีเชือกผูก
เกี่ยวข้างบน
เกี่ยวไว้
กับคอลำโพง
ฮะ
ไม่ให้หลุดออกจากกัน
ไม่หลุดออกจากกัน ทีนี้เกิดวิวัฒนาการในความเขาเรียกอะไรไม่รู้ปัจจุบันพวกนักดนตรีไทยอันนี้ขอตำหนินิดนึงในเชิงตักเตือนเอาง่ายเขาว่าเวลาปี่มอญเอาไปงานเนี่ยโบราณเขาเป็นทรงนี้
ครับ
ลำโพงปี่มอญก็คิดว่าใส่กระเป๋าลำบากมั้งไปตัดเอาเชิงตรงนี้ออก
ครับ
เหลือที่นี่ด้วน
ครับ
ทรงออกมาก็เลยเหมือนกับลูกครึ่งพิการอ่ะ
แต่ผมว่าอาจารย์อ่ะยังไม่ทันสมัยนะครับ
ทำไมฮะ
ของอาจารย์ยังใช้ทองเหลืองอยู่
ทำไม
ของผมเนี่ยที่ผมเคยเห็นเนี่ยไม่ใช่ครับเป็นพลาสติกมีหยักด้วยครับ
ทองคำ โอ้โหตายแล้วสาธุอนุโม
คือตัดขวด
ไม่ได้ฮะ
คือรันทดนะครับ
ครับคือโบราณก็ทำไว้ดีแล้วยังแค่ไม่มีเชือกยังไม่เป็นไรเพราะว่าบางคนไปเจอลำโพงเนี่ยหรือไปงานกันเนี่ยขี้เกียจเอาลำโพงไป
ผมถามว่าไอ้ที่ตัดปีกกับไม่ตัดปีกนะ ให้เสียงเหมือนกันไหม
มันสู้ ไม่เหมือนคนละเรื่องเสียงแบนไปเลย
ใช่ไหมครับ
นะเสียงแบนไม่ว่าพอมาตั้งมันก็ไม่สวยทรงหายเหมือนคนเหมือนตีระนาดเนี่ยแล้วคุณอยู่คุณเอาคล้องเอาโขนระนาดออกตีคล้องแล้วอยู่ด้วนๆหรือเป่าปี่คุณเอาอะไรออกไปไม่รู้อะ
ครับ ด้วน
แล้วมันเป็นสื่อออกไปเนี่ยของโบราณเขาดีอยู่แล้ว
ครับ
ผมเชื่ออีกหน่อยก็มีเหล็กมาใส่ทางนี้อีกหน่อยปีไหนก็มีลำโพงใส่หรือไงก็ไม่ใช่เพราะโบราณเขาทำไว้เนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่าสมบูรณ์ที่สุดและสวยงามที่สุดแล้วอย่าได้แต่
ได้สัดได้ส่วนของเขาแล้ว
ครับ อีกหน่อยเราก็ไม่ต้องใช้ศีรษะพ่อแก่บูชากันเอาศีรษะโดเรมอนหรืออะไรมาไหว้หรือเปล่าเลยนะมันก็ไปเปลี่ยนกันหมด
ตั้งเขาไว้ ครับ
นะครับ
ตอนนี้พอเรารู้จักไอ้ช่วงของลิ้นปี่แล้วตอนนี้ เราปี่นะครับ
เราปี
ตัวปี่นี่แหละ
เอาปีได้ก่อนนะ
เอาปี่ในเนี่ยว่าคือพื้นฐานเนี่ยเราต้องรู้จักอะไรมีที่เสียบลิ้นปี่ล่ะ
มี ก็ปัก เข้าไป
พอมีลิ้นแล้วทำไงครับมีลิ้น
ก็เป่า เจาะ มันมีรูเจาะอยู่รูที่เป่าเขาเรียกว่ารูเสียบปี่หรือรูเจาะรูเป่านะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไปใส่ตรงที่รูเป่านะไม่ใช่นะ
อ๋อตรงข้างบนนี้
บนเสร็จก็
ทางด้านบนนี้
ซักใส่ปาก นะครับแล้วเวลานั่งพับเพียบหรือนั่งบนโต๊ะ
ครับ
ที่ด้านได้ไม่เป็นไรนะครับก็อม ทีนี้
มือขวาอยู่ด้านบน
มือขวาของไทยนิยมอยู่ด้านบน
ครับ
สากลอยู่ด้านซ้ายถามว่าทำไมโบราณนับถือว่ามือทางด้านขวาเป็นมือมงคล
เป็นเอก
นะฮะมือทางด้านซ้ายหรือข้างซ้ายเป็นอัปมงคลเวียนศพเวียนข้างซ้ายถูกไหม
ครับครับ
บนหน้าเวียนขวาแต่เคยมีนะ
ขวา ฮะ
เคยเจอ คนไม่รู้เวียนซ้ายเอาบนหน้า <laughs> มันสับกันหมดคนไทยเลยไม่ค่อยรู้อ่ะครับฉะนั้นมือขวาเป็นมือข้างถนัดที่สุด
กับตะเข็บกับตะเข็บ
ถามว่ามือซ้ายผิดไหมไม่ผิดแต่ว่าถ้าหัดเบื้องต้นขอความกรุณานะครับเครื่องเป่าไทยจะหายไปแล้ว คุณจะเป่าสากลมาเป่าแซกเป่าทรัมเป็ตมามือซ้ายไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาเป่าปี่ใน
ขอให้เป็น
ขอให้เป็นมือขวา นะครับมันจะเป็นอะไรที่มันสมบูรณ์ที่สุดและอีกอย่างหนึ่งมือบนเนี่ยมือขวาใช้มากที่สุด
ครับ
เวลาถ่ายรูปอะไรออกมาจะดูงดงามแล้วก็ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ปี่ก็จะมีพื้นฐานในการเป่าหลายอย่างมากทีเดียว อุปกรณ์ที่เป่าก็คือลิ้นปี่กับปี่ต้องมี แล้วต้องสมบูรณ์ต้องดีด้วยไม่งั้นเสียงเพี้ยนเสียงแปลกๆนะครับทีนี้เสียงปี่ใน ทำได้เยอะไปหมดเอาเสียงสั้นๆเช่น คือเหล็กลองปี่ไม่ใช่เป็นเพลงนะทีนี้สังเกตไหมว่าผมจะ
ลองปี
ปากโป่งบ้าง
ทำไมไม่หยุดเลยล่ะครับทำไมไม่หยุดหายใจเลยเนี่ยผมกำลังมองว่าทำไมคุณครูไม่หยุดหายใจเลย
นี่แห ละวิธีพิสดารที่ ใช่แล้วที่ครูโบราณเขาคิดไว้คือการทำให้เสียงไม่ขาดเราเรียกตามศัพท์วิชาการว่าการระบายลม ระบายคือเอาออกไปและเอาลมใหม่เข้า
ฮะ เป็นการใช้ลมหมุนเวียน
ไม่หยุด ใช่หมุนเวียนตลอด
ในร่างกายโดยที่ไม่หยุดเสียงไม่ขาดช่วง
โดยที่ไม่หยุด ผมจะยกตัวอย่างสองตัวอย่างตัวอย่างแรกคือเป่าโดยที่ไม่ระบายลมมันจะหยุดมันจะจับได้ง่ายๆประโยคอะไรก็ได้สั้นๆยาวๆมดเอา
ครับ
อันนี้ถ้าเผลอระบายลม
อันนี้
เอาใหม่ อย่างเงี้ยไม่ระบายลม
เหมือนนักร้องหายใจผิดที่
เหนื่อย
เหมือนลักษณะนักร้องหายใจผิดที่
ถ้าระบายลมคือผมจะรู้ว่าลมจะหมด
ครับ
แล้วอัดแก้มเขาเรียกเอาลมจากแก้มโป่งขึ้นมามันจะเกิดลมใหม่ที่แก้ม พอเกิดลมใหม่เสร็จคุณอย่าหยุดนะคุณต้องหายใจสวนเข้าไปแต่ไม่ใช่หายใจสวนแล้วฮึดไม่ใช่อาจจะเป็นช่วงแรกเป็นการฝึก นะครับทำจนคล่องแล้ว
ที่มีอาการสำลักลม
ใช่
ที่ดึงลมใหม่เข้าไป
นั่นแหละ มันจะมีอาการโป่งขึ้นมาไอ้โป่งนี่คือลมใหม่เกิดขึ้น
อ๋อ
และหายใจสวนไม่มีใครรู้หรอกครับเราหายใจสวนไม่มีใครรู้นอกจากคนเป่าแต่รู้ว่า
ฮะ จับไม่ได้ แก้มเราโป่ง
มันโป่งเพราะว่าลมใกล้หมดเอาลมใหม่เข้าไปอย่ารอให้ลมหมดนะครับถ้ารอให้ลมหมดมันก็จะขาดช่วงแบบเหมือนเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้
อย่างนี้เอาง่ายๆ
ดับไปเลย
เอาง่าย
อันนี้คือระบายและเป่าแบบมีระบายลม
ๆระบายลม
ครับ
เอาเพลงอะไรดีง่ายๆ
ง่ายๆเอาพื้นฐานก็ได้ครับพื้นฐาน
พื้นฐาน อาสาทุกการดีกว่า
สาธุการครับ
อะไรเงี้ยเห็นไหม
ไม่
พอเป่าไปแล้วเพลิน
ยอดเยี่ยมมากนะฮะยอดเยี่ยม
คือ มันระบายลมโดยอัตโนมัติเลยทีนี้เวลาผมเป่าเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาทำนองเดิมแล้ว
ครับ
แล้วตรงนี้ผมก็เป่าแบบเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
มันจะพูดไปถึงเขาเรียกว่า advance
การด้น
การด้นการคิดเดี๋ยวนั้น
โบราณเรียกด้นไป
ด้นไปก็คือจินตนาการนั่นแหละ
คนโบราณเรียกหนักเข้าไปอีก
เรียกอะไร
มุโตแต่
พุทโธแถแต่ไม่ใช่มั่วนะ
นี่ครับ ครับไม่ใช่มั่วคือยังอยู่
ไม่ใช่มั่ว
ในหลักในทำนองหลักแต่ว่าแปลออกไป
นี่แหละ แปลสภาพจากของเดิมของไทย
มีกระสวน
ใช่
อุปมาอุปไมยง่ายๆครับผลลัพธ์เท่ากัน
ใช่
2 บวก 2ได้
ใช่
4นะครับ6 6 ลบ 2 ก็ได้ 4
ไอ้นี่เฉพาะเป่าคนเดียวถ้ามีเครื่องกับ ทุระนาดทุ้มตีระนาดเอตีเป็นวง อาจจะไปได้มากกว่านี้เยอะ
ภาษาอังกฤษเรียก improvise
อิมโพไว้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จในการประสานเสียง
ฮะ
ประมาณนั้นและแต่ละครั้งไม่เท่ากัน
แล้วผมฟังดูเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยมีปริกมีโปรยมีโหยมีหวน
หมดเลย มีตีนิ้ว อย่างนี้ตีนิ้ว เสียงแหบคือเสียงสูง ตรงนี้เพี้ยนนะฮะถ้าทำไม่ดีก็
ต้องเก็บไว้ก่อนครับ
ประมาณนั้น
อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วให้ท่านผู้ชมติดตาม
ครับ
ต้องให้ท่านผู้ชมติดตามนะครับว่า เราเนี่ยจะมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรตอนนี้การระบายลมผมเนี่ยติดใจมากๆเลย
อ่ะ
มันเป็นอะไรที่
เอาง่ายๆพื้นฐานเวลาผมฝึกเขาจะฝึกเสียงสูงก่อน
นี่นะฮะ
เป่าลมจากปอด ถ้าลมใกล้หมดให้คุณกระพุ้งแก้มและหายใจสวนขึ้นรับมันจะมีอาการนิดนึงรอยต่อดูให้ดี
ครับ
อันดับแรกถ้าผมเป่าแบบไม่ระบายลม ฝึกเสียงนี้
ครับ
ปกติถ้าระบายลม เห็นไหมฮะ
ผมหายใจประมาณ8เที่ยวแล้ว
ไอ้นี่ที่ผมหายใจเนี่ยผมมีวิธีการหายใจแบบเบิ้ลเลยนะ
double
double หมายความว่ามันจะโดยปกตินะเป็นอย่างนี้ จบแล้วอันนี้เบิ้ลคือในช่วงอกเนี่ยมันจะมีปอดใช่ไหม
ครับ
มันจะมีลมในท้องอีกช่วงหนึ่งดันสวนเข้ามาอีกช่วงนึงมันช่วยได้ เช่นเราหายใจทีเดียวฟุบแต่ข้างในมันฟุบฟุบขึ้นมาเลยมันมาช่วยที่จะหมดอีกที่เที่ยวหนึ่ง
เร่ง ขึ้นไปอีก โอ้โห
มันก็เลยสบาย
นี่คือพื้นฐานนะครับวันนี้เนี่ย สำหรับพื้นฐานเนี่ยสนุกมากแล้ว
มัน
ทำให้ปี่เนี่ยดูมีชีวิตขึ้นมาเลยนะครับคุณครูอธิบายจนปี่เนี่ยดูมีชีวิตชีวาน่าศึกษาน่าติดตาม
โอ้โหสนุกมาก ครับ
นี่แค่เพียงแค่ปี่ไทยนี่เป็น ยังไม่ถึงรสของปี่ไทยจริงๆ
ยัง
อันนี้เป็นเพียงแค่พื้นฐานของคำว่าปี่แต่เพียงแค่ว่าเราหยิบยกปี่ที่สมควรจะต้องฝึก
เป็นเบสิก
เป็นเบสิกเป็นชิ้นแรก
ใช่
ของปี่ที่เราจะไปปี่ชวาปี่มอญอะไร
ก่อนจะแตกแขนงไปปี่ชนิดอื่น
ครับ
ครับ
สมควรจะอันนี้ก่อนจึงให้คุณครูท่านสาธิตนะครับแต่เดี๋ยวผมจะต้องหาเวลานะครับให้คุณครูเนี่ยได้พูดถึงปี่แต่ละชนิดแบบเจาะลึกล้วงลึกกันแน่นอน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับก็ต้อง พักกันไว้เท่านี้ก่อน
ใช่
นะครับพักกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็ฝากให้ท่านติดตามโครงการออนไลน์ไทยสำแดง ของศูนย์ฝึกดนตรีกรุงเทพมหานครวันนี้ครับคุณครูครับ
ครับ
วิวัฒนาการการอ่านไทยปัจจุบันนี้เด็กเราไม่ค่อยรู้จักการอ่านและ
ครับ
นี่นะครับใส่ปกผ้าไหมอย่างดีขอมอบเป็นของที่ระลึกให้กับคุณครูนะครับจากศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครครับ
โอเคเลยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับต้องกราบขอบคุณคุณครู
ครับ
เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้เนี่ยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านสมบูรณ์หอมนานผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครท่านวรรณกรสุดเวชผู้อำนวยการกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครท่านวิโรจน์สิงห์สุนันท์รัตน์หัวหน้าศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับและผมเองนายชนุดิษฐ์เกศรานักวิชาการละครและดนตรี ศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณารับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความติดตามจากทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ